สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนโน้นนายสมพงษ์เนี่ยมีอายุสิบเอ็ดปีเท่านั้นน่ะ เขาออกจากบ้านขึ้นรถจากฉะเชิงเทรามาเที่ยวกรุงเทพมาคนเดียวเท่านั้น เสร็จแล้วเงินก็หมดไม่มีเงินกลับ พอดีเจอกับหนุ่มปากแหว่งเข้าเจอกันที่สนามหลวงก็เลยอยู่กับเขา เขาคนนี้มีเด็กๆอยู่ด้วยกันหลายคนเด็กเหล่านี้จะมีงานทำงานที่ทำก็คือขอทาน เป็นเด็กขอทานตามสะพานลอยตามหน้าห้างสรรพสินค้าต่างๆ พอได้เงินชายปากแหว่งก็จะเอาไปถ้าหกสิบเจ็ดสิบบาท ก็ให้เขาไปเพราะว่าถ้าไม่ให้เขาเขาก็จะไม่คุ้มครอง ก็จะอยู่อย่างลำบากมีพวกคอยกลั่นแกล้งพวกยามตามห้างก็ไล่ตะเพิด พวกแก๊งอื่นก็เตะต่อยเอารีดไถเงินไป แล้วก็ไม่มีที่จะนั่งทำงานด้วย เขาก็ไม่ได้คิดว่าพ่อแม่จะตามหาตัวเขาหรือเปล่า เขามีเงินพอที่จะกลับไปฉะเชิงเทราได้ก็ไม่อยากกลับอยู่ที่นี่รู้สึกว่ามันสนุกดีกว่าอยู่ที่บ้านต้องเลี้ยงไก่เป็นไหนๆ เขามีพวกพ้องหลายคนมากหน้าหลายตา และโดยเฉพาะที่นี่มีกาวให้ดม ใช่เขาเป็นเด็กดมกาวนอนตามที่ต่างๆเท่าที่จะนอนได้ สนามหลวงนั่นก็ที่หนึ่งมีที่นอนที่พักข้างๆตึกก็นอนได้ หยิบฉวยของที่เขาไม่ให้ก็มีมาแล้วแต่โอกาส ถ้าโอกาสมาแล้วไม่รีบใช้ให้เป็นประโยชน์ก็จะเสียโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดาย แล้วมันก็อาจจะไม่พบเจอกับโอกาสดีๆอย่างนั้นอีก ในกลุ่มที่อยู่กันนั้นมากันจากหลายๆที่หลายๆจังหวัด มีผู้ชายคนหนึ่งมาจากนครสวรรค์พ่อแม่ตายหมดก็เข้ากรุงเทพแล้วก็เข้ามาอยู่ในแก๊งนี้ อีกคนมาจากยโสธรก็มาอยู่ด้วยกัน จริงๆแล้วเขาไม่อยากจากกลุ่มคนเหล่านี้แต่มันก็มีบางอย่างที่ทำให้เขาต้องกละจากมาอย่างไม่หวนกลับไปอีก บ่ายวันนั้นก็โดนเจ้าหน้าที่ตะครุบตัวก็เพ่นหนีรอดมาได้ พอหนีได้แล้วก็ไม่กลับไปเข้าแก๊งเดิมเพราะถ้าไปที่นั่นก็คงจะถูกไล่จับตัวอีก คิดจะกลับบ้านแต่ก็ไม่มีเงิน ไปนั่งขอทานที่ประตูน้ำก็โดนเจ้าถิ่นเล่นงานก็ต้องหนี ไปที่ไหนก็มีแต่เจ้าถิ่น ก็เลยไปเป็นเด็กล้างจานของานเขาทำยกมือไหว้เขาเขาก็ให้ล้างจานก็มีข้าวกินมีเงินติดกระเป๋า ก็ขอล้างจานจากร้านข้าวแกงบ้างร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างเขาก็เมตตาให้กินให้เงินบ้าง พอดีไปเจอร้านหนึ่งที่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ในตึกแถวเขากำลังอยากได้เด็กล้างจานอยู่พอดี เถ้าแก่เขาเป็นคนใจดีก็เลยให้งานทำ เขาให้สาบานว่าจะไม่ลักไม่ขโมยก็สาบานกับเขา เขาก็ให้อยู่ที่นั่นเป็นเด็กล้างจานล้างชามก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ช่วยงานอื่นๆด้วย ตอนที่ไปอยู่ช่วยเขาเนี่ยอายุสิบสี่ปีแล้ว ก็พอจะรู้อะไรขึ้นมาก คิดว่าจะไม่ทำให้เถ้าแก่ไม่พอใจ โดยจะทำตามที่เขาให้ทำอยู่กับเขาเขาก็เมตตาเขาถามว่าบ้านช่องอยู่ที่ไหนก็บอกเขาไปเขาถามว่าอยากจะกลับบ้านไหมก็บอกว่าอยากกลับ เขาก็ถามอีกว่ากลับไปแล้วจะกลับมาทำงานให้เขาอีกไหม ก็บอกว่าจะกลับมาอีก เขาก็บอกว่าปีใหม่จะให้กลับแต่ก็ต้องสัญญาว่าจะกลับมาอีกนะ พอปีใหม่ก็ได้กลับบ้านเขาให้เงินค่ารถมาหนึ่งพันบาท กับเงินที่เขาให้เป็นค่าจ้างก็เก็บเอาไว้ได้บ้างแต่ก็ไม่มากนักเพราะว่ามักจะซื้อของที่อยากได้ทั้งหมด กลับไปบ้านพ่อแม่ก็ดีใจร้องไห้กันใหญ่เข้ามากอดมาจูบ เขานึกกันว่าสมพงษ์น่ะตายแล้วหรือไม่ก็ถูกแก๊งค้าเด็กเอาไปขายต่างประเทศไม่ได้กลับมาเจอหน้ากันอีกแล้ว พอกลับบ้านมาแล้วพ่อแม่ก็ไม่ยอมให้กลับไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีก เสียดายมากก็เลยต้องอยู่บ้าน ระหว่างที่อยู่บ้านก็ช่วยพ่อแม่เลี้ยงไก่ก็เชือดคอไก่ไปหลายตัว ไม่ได้นึกหรอกว่านี่มันเป็นบาปมากที่ทำ แต่ก็เห็นอยู่ประจำไม่ว่าใครเขาก็ทำกันน่ะ มีไก่ตัวหนึ่งที่จับมาเชือดแล้วมันไม่ตายวิ่งหนีไปได้อีกเพราะว่าเชือดไม่ลึกพอ ก็วิ่งไล่ตะครุบแล้วจับมันมาเชือดซ้ำๆเชือดซะจนคอมันหวิดขาด ด้วยความโมโหด้วยว่ามันหนีต้องให้ไล่จับซะเหนื่อยอีกทั้งพ่อก็ด่าว่าเชือดไก่ยังไงไม่ตาย จำได้ว่าไก่ตัวนั้นมันตั้งร้องตั้งดิ้นรุนแรง มันยิ่งดิ้นยิ่งร้องก็ยิ่งโมโห คราวหลังเชือดทีเดียวให้ตายเลยทุกตัวไม่ต้องทำซ้ำ อยู่บ้านก็ดีมีกินมีอยู่พ่อแม่ก็ให้เงินใช้แต่ก็ต้องทำงาน มันก็ดีไม่ต้องไปอยู่กับคนอื่น อยู่บ้านจนอายุสิบเก้าปีมีมอเตอร์ไซค์ขับแล้วมีแฟนด้วย ไปเที่ยวสนุกกันมากไม่นึกว่าจะได้กลับมาอยู่บ้านแล้วมีรถขับอย่างนี้ มานึกถึงตัวเองว่าตอนอยู่แก๊งนั้นดมกาวขอทานชีวิตนี้จะมีอนาคตบ้างไหม วันหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวคนเดียวรถไปล้มเลือดโชกเลยแข้งขาหน้าตาในเลือดเต็มไปหมด ดีที่ไม่ตลบขับกลับบ้านได้พ่อก็ที่พาไปโรงพยาบาล นึกถึงเลือดไก่ที่เชือดคอมันเลือดสดๆแดงฉานเลยอย่างเดียวกันเลย ตอนโดนใหม่ๆยังไม่เจ็บอ่ะเพราะมันยังชาแต่พอวันต่อมาอักเสบเดินไม่ได้เลยต้องนอนอย่างเดียว ระหว่างนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็คิดได้ว่าทำกรรมไว้กับไก่ที่ไปเชือดมันอย่างโหดร้าย ประกอบกับนอนหลับและฝันอย่างสับสน ฝันว่าไก่มันมาร้องดังมากรบกวนการนอนต้องตื่นบ่อยๆ แล้วมันก็มาจิกหน้าจิกตาจิกตามเนื้อตามตัวเจ็บระบมไปหมด รู้สึกว่ามันแสนจะทรมาน นอกจากนั้นยังฝันเห็นผู้ชายตัวใหญ่ผิวดำแดงมายืนข้างเตียงแล้วพูดว่า เอ็งน่ะฆ่าไก่ไปร้อยห้าตัวแล้วเอ็งต้องชดใช้กรรมที่ทำเอาไว้ เอ็งต้องเกิดเป็นไก่เหล่านั้นชาติละตัวแล้วก็โดนเชือดตายจนกว่าจะครบร้อยห้าตัว ถ้าขืนเอ็งยังฆ่าไก่เพิ่มอีกเอ็งก็ต้องชดใช้ให้เขาทุกชีวิตที่เอ็งทำให้เขาตาย สะดุ้งเอือกตกใจตื่นพอเจอหน้าพ่อก็เล่าให้พ่อฟังพ่อก็บอกว่าเอออย่าคิดมากนะไม่มีอะไรหรอกแค่ผ่านไปเท่านั้นแหละ พอเล่าให้แม่ฟังบ้างแม่ก็บอกว่าต่อไปนี้ไม่ต้องเชือดไก่แล้วมันอาจจะเป็นกรรมก็ได้ เรื่องนี้ทำให้พ่อกับแม่มีปากเสียงเถียงกันเรื่องเวรกรรมเนี่ยพ่อไม่เชื่อเรื่องนี้แต่แม่เชื่อก็เลยโต้เถียงกันใหญ่แม่ไม่ให้เชือดแต่พ่อให้เชือด พอออกจากโรงพยาบาลรักษาตัวจนหายดีแล้วก็ยังขับมอเตอร์ไซค์อยู่แต่ว่าระมัดระวังมากขึ้นใบหน้าเสียโฉมไปมากเลยเป็นแผลเป็นผื่นดำๆแดงๆ หน้าตาไม่ดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว มีผลกับแฟนมากเธอหายหน้าไปไม่ไปเที่ยวด้วย นายพงก็รู้มันเพราะอะไรและอีกอย่างแม่ก็เตือนเอาไว้แล้วให้เตรียมตัวทำใจเอาไว้เลยเพราะจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแล้วมันก็เป็นจริงอย่างนั้นซะด้วย เขาไปตามง้อก็ไม่ได้ผลจนเขาโกรธอย่างจะฆ่าเธอให้ตายดีแต่ว่าแม่รู้ทันซะก่อนก็ห้ามไว้ แล้วก็พูดให้สติก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่เนื้อคู่กันก็เลยแคล้วคลาดกันไปว่าอย่างนั้น อยู่มาวันหนึ่งพ่อให้เชือดไก่ก็ไม่ยอมทำพ่อโมโหมากบ่นว่าต่างๆนานาก็เกิดโต้เถียงกับพ่อ พ่อเดือดดาลมากทำท่าเอามีดมาเชือดคอเขา เขาก็โกรธพ่อที่เป็นคนไม่มีเหตุผลก็ท้าว่าเอาสิพ่อเชือดคอผมเลยพ่อก็ขยับมีดยิกยิกเดินเข้าหา เชือดสิพ่อเชือดเลย มึงอย่าท้านะกูเอาจริงนะพ่อก็ก้าวเข้ามาใกล้เอาผมไม่ตายเลยพ่อพ่อจะได้ไม่ต้องด่าว่าผมอีกพ่อก็คว้าคอเขาเอาคมมีดจ่อตอนนั้นเขาไม่ได้นึกว่าพ่อจะทำแต่แล้วพ่อก็ทำเสียงขวับเขาตกใจเลือดพุ่งกระจูดจุ่มโชกทะลักออกมาเขาร้องลั่นว่าพ่อเชือดคอเขาทำไมพ่อเชือดคอผมจริงๆเหรอเนี่ยก็มึงท้ากูนี่หว่า พ่อคอผมขาดหรือเปล่าเขาพูดได้แค่นั้นก็ล้มลงเลือดนองพื้นไปหมด เขาหมดสติไปรู้ตัวอีกทีก็นอนอยู่ที่เตียงโรงพยาบาลแล้วเจ็บที่ลำคอมากมีผ้าพันแผลพันอยู่รอบๆแม่นั่งอยู่ข้างเตียงร้องไห้น้ำตานองเลยแม่บอกว่าพ่อบ้าเชือดคอลูกได้ แล้วก็ได้รู้ว่าตำรวจคุมตัวพ่ออยู่ที่โรงพัก แม่พูดว่านี่มันเป็นกรรมแท้ๆที่เชือดไก่กัน ไม่ว่าพ่อว่าลูกก็มีกรรมด้วยกันทั้งนั้น แม่พูดอย่างนี้เพราะแม่ไม่ได้ลงมือฆ่าไก่เลยแม่กลัวบาป แม่ได้บอกพ่อแล้วว่าอย่าไปฆ่าไก่เลี้ยงแค่เอาไข่ไว้ขายก็พอแล้วมันไม่ไข่หรือว่าหมดไข่ก็แค่จับมันไปขายไม่ต้องลงมือทำอย่างนั้น แล้วพ่อก็มาขอโทษพ่อร้องไห้เสียใจที่ทำกับเขาก็ยอมรับผิดว่าพ่อโมโหมากจนลืมตัวทำลงไป ทำได้ยังไงไม่รู้พ่อสำนึกผิดแล้วก็ขอให้เขายกโทษให้พ่อด้วย เขาก็ยกโทษให้พ่ออโหสิกรรมให้พ่อพ่อก็สัญญาว่าจะไม่ทำอีกจะไม่ฆ่าไก่อีกด้วย ต่อมาพ่อก็ทำตามสัญญา ไม่ได้ฆ่าไก่กันอีกแล้วพ่อก็ไม่ขี้โมโหมากนักมักจะทำใจได้ยั้งใจได้ไม่ปล่อยให้มันออกมาเหมือนก่อน ก็นับว่าครอบครัวมีความสุขกัน เขากลับไปเยี่ยมเถ้าแก่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปกราบขอโทษที่ไม่ได้กลับไปแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นให้ฟัง เถ้าแก่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเข้าใจดีว่าชีวิตคนเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ คำสัญญาอะไรต่างๆบางครั้งก็ทำตามไม่ได้ เถ้าแก่ก็บอกว่าถ้าอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเถ้าแก่บ้างก็จะให้สูตรก๋วยเตี๋ยวโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว ก็ก็ได้แต่ก้มกราบขอบคุณเถ้าแก่แล้วก็ยังระลึกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ที่ร้านนั้นอยู่เสมอ พ่อของเขาตายเมื่ออายุสี่สิบเก้าปีก็นับว่าอายุไม่ยืนเลย ตอนตายก็น่าสยดสยองโดนแก๊งจี้รถมันทุบหัวแล้วก็เชือดคอหวิดขาด ทิ้งศพในป่าข้างทางแล้วก็เอาปิกอัพป้ายแดงเพิ่งจะออกมาได้ไม่ถึงเดือนไป สมพงษ์กับแม่เสียใจเป็นอย่างมากและก็นึกกันอยู่เสมอว่า นั่นเป็นกรรมกรรมแท้ๆเลยที่พ่อต้องมาตายอย่างนั้นนะครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ